ต่อไปนี้ก็จะเป็นนึ่งปลาดุกนะครับ แล้วก็เป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับปลาดุกอยู่สองตัวครับ ตัวใหญ่มากนี่ครับ ก็วันนี้ก็กลับมาจาก เลิกงานนะครับ แล้วก็ มาทำนึ่งปลาดุกแล้วก็มีแจ่วแซ่บๆนะครับ แจ่วแซ่บๆแล้วก็เอามาจากจากทีมงานก็มีกล้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับนี่ครับ นี่เป็นแจ่วแซ่บๆที่ผมทำเองนะครับ เป็นแจ่วที่ เอาพริกเลยครับเอาพริกไปย่าง แล้วก็มะเขือเทศไปย่างนะครับ มันจะแซ่บมาก ครับ แล้วก็เราจะกินกับ นึ่งปลาดุกนี่ครับนึ่งปลาดุกนะครับ สองตัวครับ โอ้โอเลยครับ ตัวใหญ่มากครับ แล้วก็จะมีกินกับผักนะครับ นี่ครับ แซ่บๆเลยครับ ก็ช่วงนี้มันก็ฝนตกนะครับ เราก็ ยังไงครับ อ่ะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวผมสักวันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆให้ดูนะครับ อันนี้ ก็หลังจากเลิกงานกลับมานะครับอ่าครับแซ่บๆด้วยกันนะครับ มาแซ่บๆจ้ำแจ่วครับยำแรง แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแจ่วผมทำเอง แล้วก็นี่นึ่งครับ นึ่งผักมา ครับแจ่วปลาดุกนะครับ มีคนทักแชทมาว่าไม่ทำขายเหรอ ยังไม่ทำขายนะครับ เอาโอเคครับสำหรับเด็กชีวิตของมันนอกครับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับครับ สวัสดีครับ